ได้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 ยินอยู่ อ่าไม่น่าอ่า
โอ้โห พี่กลับมาแล้ว ต่อ ห้าวิพระเจ้ารอตั้งนานเนี่ย ผมได้ยินเสียงพี่พี่พี่ตาพูดนะแต่มันแต่ผมพูดไม่ได้ แต่จากนั้นไอพี่ตาพี่ พี่ตาพี่พีก็หายมันแล้วมันก็เชื่อมต่อสิบห้าวิ เป็นไรงง คุณเขาไม่เล่นเลยอ่ะคุณไม่เล่นพี่ผมรู้นะทำไมพี่เอา เอาคลิปลงเร็วอ่ะพี่ใช้โปรแกรมเดสก์ท็อปอ่ะเอ้ยพี่ใช้โปรแกรมเนี่ยอ่ะ เรียกว่าโปรแกรมเดสก์ท็อปเนี่ย พี่ใช้รูปหน้าจอถ่ายผมใช้ผมใช้เกมถ่ายนะ มันก็เลยลงนานเนี่ย มันเคยลงนี่ อืม
พี่เลื่อนหน้าหน้าจอขึ้นนะ ก็เลยนะ
ผมเดี๋ยวผมอัดคลิปปอเต้ก่อนนะ เดี๋ยวผมอัดคลิปปอเต้ก่อนไปห้องก่อน ไปห้องตัวเองก่อน แล้วมันมันแหลกมากอะเติมมันอะ
ได้ปะ โอเคบุกเลย พี่ดาสปีด โดดหนึ่งไป ใครจะมากล้าบุก เจ๊ นะครับ เล่นวอซีไหม นะครับวอซี เล่นไหมเนาะ แต่มันแหลกอ่ะแต่เล่นเดี๋ยวพี่เล่นละ